สุกแล้วสุกแล้ว
อ่าเบิ้งครับพี่น้องกำลังสิสุกแล้วครับ
เออมันก็ติดเตาเนี่ยจังหน่อย
อ่าติดปลาเดี๋ยวมันติดตัว
อืมติดมันบ่มีเกล็ดเด้
อ่าไม่เก็ต ไม่ได้ห่อไม่ได้
สุกแล้วเดี๋ยว
เราไม่ได้ห่อใบตรอง
เออ สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มันไม่ได้ห่อใบตอง
อ่าคุระโตครับสามคน
ไม่ปิ้งแล้วมันก็เหี่ยวแต่ละคือน้อยแต่ละสิบ่ได้กินสองตัวบ่นอกกูนี่เนาะ
ได้กินผู้เดียวสามตัวเลยเหรอ
<laughs> ไม่สิบ่ได้จับไม่สั่นไม่ยาวกันบ่บาดที่นี่ หวัดดีค่ะ ยายรวยพาจวดเด้อ ช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอั่นเมนูปิ้งปลา
พูดนะครับโอ้ปลา
ปลานาง
ปลานั่งครับปลานั่ง
ภาษาไทยก็เอิ้นว่าปลาเนื้ออ่อน
อ่าแมน
เข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อมามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้อง
ย่างเกลือครับแบบบ้านๆครับ
อืมย่างทาน
ปลาเนื้ออ่อนปลาบ่มีก้าง
เราก็ มาเรียงอย่างนี้
อ๋อแซ่บเลยครับปลานั่ง
ว้าย
ปลานั่งปลาห้ากล้วยปลาเสี่ยมมันคือกันครับ
โอ้ยเอาสามตัวพ่อกินผู้ละตัวประหยัด
แล้วแต่
สามตัวพอกินคนละตัว แล้วเราก็มาท่าท่าเกลือ
ครับเครื่องปรุงก็ใส่อย่างเดียวนี่ครับ
ตั้งเดียวแบบบ้านๆเลย
สุกง่ายครับปลาสมเนื้ออ่อน
เออแม่น
กินกับแก้วบองเว้ยคักเลยครับ มี
ผักกระโดนเนาะ
เออมีผักกระโดน
<laughs>
ผักปัญญาผักกระโดนสมๆไว้
เอ้ย
นั่งกินอยู่ข้างน้องมันนี่เนาะ
เออสุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดเลยเลย
บรรยากาศได้ขนาดเลยวะ ใส่เกลือ อ่าปิ้งแบบบ้านๆเลยบ่ต้องใส่ผงชูรสบ่ต้องใส่พิธีรีตองเลยพี่น้อง
จำกับแก้วนี่ไฟดังไปแล้วครับไฟคนดังดังไปแล้ว
อ่าคนดังชอบเป็นคนดัง
คนดังไฟ
มันแรงเราก็คีบออกนี่ไว้ก่อนพักไว้ก่อน
ไฟมันแห้งมันสิไหม้ก่อนสุก
เพราะว่าทานอันนี้มันมันสิปิ้งปลาบ่ค่อยสุก ก็เลยใส่เยอะๆไว้ ไฟมันแรง แล้วเราก็เอา ก้อนยีสต์ มาข้างเตา มันบ่แม่นเตาย่างโดยเฉพาะเนาะอันมีเงินก็สิซื้อแบบย่างมาไว้อยู่จักอันอยู่
อืม ให้มันสูง
อืมแบบสูงๆแบบบ่ต้องใส่แนวนี้ อันนี้มันเตานึ่งข้าว
อืม
เราก็เลยจำบ่ต้องเฮ็ดจั่งซี้
หินห้องให้มันสูงจังมาใหม่ครับ
อืมจั่งบ่ไหม้
ใส่เหล็กปิ้งนี่
ล้างมือก่อนแสบมือ
ไป
มือมันใบเกลือ
กำเกลือล้างมือกันครับจะมาย่าง
แมวไม่อยู่หนูก็จอบเลย
สามโตครับมีสามคนกินพุละโต
<laughs> สมัยซุมื้อนี้มันอีหยังมันก็แพงเนาะมันก็ต้องประหยัดกินเอา
เอาเง่าไปสุดเตาเลยพี่น้อง
สุดเตาเลยเอาเครื่องหัวมันมาก่อนเขาจังสูดเครื่องโตนมา
อืม เออ ให้มันสุกเสร็จแล้วฟัง
เออมันสุกไปทีละหน่อย ตัวนี้น้อยรุดหมูเลยนี่ต้องให้มึงกินเลยมันตัวน้อยรุดหมู
ไว้เอาตัวกลางหมดแล้ว
เอามึงเป็นลูกเนาะ มึงก็ต้องกินตัวน้อย
<laughs> อืม
อันนี้ตัวพ่อแม่ลูกตัวตัว
ว่า แม่นบ่
เว้ย
ว้าย
เว้ยมันจังถือลักษณะ
มันแม่นบ่พี่น้องฟังซอยเพิ่นดู
เว้ย สิมาสิว่าพ่อกับแม่ลำเอียงบ่ได้นั่นจัดให้ถือแล้วนั่นน่ะ
บ่ ท่านที่ตัวลูกสิกินตัวใหญ่เนาะ
เว้ย ลูกเกิดที่หลังพ่อแม่ก็ต้องกินตัวน้อยแต่ตัว
เอากินตัวน้อยแล้วบ่เนี่ย <laughs>
<laughs> กินตัวน้อยแล้ว สักพักหนึ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อ่า
ๆคือเบิ่งไปเรื่อยๆแท้บ่แม่นงูลอยน้ำบ่ติ
นี่ อืม
โอ้ เสียงพ่อลูกบ่
เสียงในอยู่บ้านหลังคุณ
เต
อืม
จะเอาโจกมาเทน้ำยานี่แล้ว ส่องดูก่อน บ่แม่น ปานนั้นว่าสิลุกแต่เช้าว่าซั่น มาเฮ็ดรถให้เขาให้มันแล้วว่าซั่น
นอนดึก
เออ
ลึกสวยเก่าล่ะ
นอนดึกเด้ แล้วเราก็เทยาไว้กิน ยาสมุนไพรกินซุมื้อละพี่น้อง
สมุน สมุนไพรครับยาต้มครับ
ยาต้มผู้เฒ่ากินไปทั้งนั้นละ กินทุกวัน ใส่น้ำตาลทรายแดงเพราะว่ามันขิงมันเผ็ด <laughs> มันเป็นขิงมันเผ็ด
อืม ตาลรสเผ็ดครับ
น้ำตาลรสเผ็ด ไว้นี้มันเย็นแล้วก็จะได้กิน ว้ายใหม่แล้ว
ไม่เนื้ออ่อนเด้พริกเด้อ
เอ้ยไปติด ทั้งแต่มันมักติดนี่แหละ
ที่ต้นมันมีเกล็ด
เออมันบ่มีเกล็ด นั่น
นะว่าใบตองมาห้องไว้จังอย่าง
เนาะ เออตองก็มี
อืมเรามาห้างห้องไว้หันใหม่ตอง
เออมันใหม่มันก็จะสุก
อืมเขาก็พลิกได้ไป
เออ ประคบประหงมคักเนี่ยเด้ปลาลูกคนใด
เออ
ปลาเนี่ยนะมัน
ปลา มันอ่อนอ่อน
สั้น เอิ้นปลาเนื้ออ่อนหรือเนาะ พูดอะ
เอ้ยเราเรา
อืม ไฟมันแห้งโพด
ค่อยๆแงะเอาครับ
ค่อยๆแงะมันสิบ่สวย เออบ่สวยจังไดมันสวยแล้วเดี๋ยวนี้
แปดโมงนะเพื่อน
อืมแปดโมงก็แห้งละตื่นสวยเด้
อืม
เป็นจังไดล่ะขยับมา หางมันเดี๋ยวค่อยเข้า ขยับมาใส่ไฟ หางมันเดี๋ยวค่อยมาให้หัวสุกก่อน
อ่าปิดกล้องกันบ่
เออ
รอสุกด้วยพี่น้อง
เออรอสุก
คลิปสั้นๆเฮ้าช่วงนี้
แมน สุกแล้วสุกแล้ว
อ่าเบิ้งครับพี่น้องกำลังสิสุกแล้วครับ
เออมันก็ติดเตาเนี่ยจักหน่อย
อ่าติดปลาเดี๋ยวมันติดตัว
อืมติดมันบ่มีเกล็ดเด้
อ่าไม่เก็ด ไม่ได้ห่อไม่ได้
สุกแล้วเดี๋ยว
เราไม่ได้ห่อใบตรอง
เออ สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มันไม่ได้ห่อใบตอง
อ่าคุระโตครับ สามคน
ไม่ปิ้งแล้วมันก็เหี่ยวแต่ละคือน้อยแต่ละสิบ่ได้กินสองตัวบ่นอกกูนี่เนาะ
ได้กินผู้เดียวสามตัวเลยเหรอ
<laughs> ไม่สิบ่ได้จับไม่สั่นไม่ยาวกันบ่บัดทีนี้
กำหนดพุระโตคือเอา
เออ
กินแหนมเติมเอา
เออ ตัวนี้มันอยากติดแหงกว่าหมู่อยู่
มันน้อยเลย
เออมัน
ว่าตัวของลูกก็เลยคือมุนแต่
<laughs> เออมันทำไมมันติดเยอะ เสียดายสิ้นมันนะ
เออขูดเอาสิมันเรียงงามเรียง้
เฮ ย
เรียงงาม
เรียงให้มันสวยๆ
ให้มันหันหน้าไปทางเดียวกันแน่ เออ
อ่าน
ตัวนี้
น่าน
ตัวนี้ก็หันหน้าทางเดียวกันนี่ดิ คลิกเดียวบ่ เออห่างๆออกไป เออนี่ก็ห่างๆออกมันขี่กัน
เออ น่าน
อ่าสวยงามนั่นละ
น่าน เอ อ
อ่ามุมเดิม สวยครับ
มันนี่เตี้ย
ไหนมองเนี่ยเนาะ มองมุมเดิมเฮาเนาะ
อืม
สุกแล้วครับอ้างอ้าง เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งคนละเฮ้ย
มีสามคนกินผู้ละตัว
อ่าประตูอ่ะ ปิด
บัดนี้ก็
หน้าทำส้มปิดกล้อง
แล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อลาเด้อบัดนี้เด้อ อ่าเขามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อซับตะไคร้น้ำพร้อมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนให้คลิป อ่าขอให้ท่านผู้ชมจงอยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อการหาเงินหาทองขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อแล้วก็เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อสาธุ
อ่า เก็บ
ดีเจโยเชฟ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 